อ่าสวัสดีครับผมโอเมก้าอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เมื่อกี้ตอนต้นคลิปเนาะไปเอาสีที่โรงงานมาก่อนเพราะว่าต้องใช้ด่วนก็เลยต้องเข้าไปเอาเองเลยเออเดี๋ยวไม่ทันใช้วันนี้หน้างานของผมก็อยู่ที่ซอยรางน้ำครับจะบอกว่ามาทำสีให้ออฟฟิศของ King Power นี่อยู่ข้างบนนี้บนตึกนี่จริงๆไม่ค่อยอยากขับรถมาเท่าไหร่เพราะว่าที่เนี่ยจอดรถมันต้องเสียตังค์ด้วยถึงเราจะมาทำงานให้เขาก็เหอะเราก็ต้องเสียตังค์เวลาชั่วโมงก็ตามนั้นนะครับก็เดี๋ยวขนของลงจากรถเตรียมตัวขึ้นไปก่อนวันนี้ไม่ค่อยสบายด้วยอืมทำตกแต่งสีออฟฟิศใช่ไหมงานภายในก็สิ่งสำคัญก็คือการ protect การเปื้อนให้เขาอันนี้ต้อง protect เยอะหน่อยน่าจะใช้เวลาเยอะเลยวันนี้โอเคเดี๋ยวขนของขึ้นไปข้างบนกันเลยครับไป let's go อ่าโอเคนี่ก็เข้าหน้างานมาเป็นวันที่สี่แล้วนะครับงานนี้ช้ากว่าที่งานนี้ช้ากว่าที่ตั้งใจไว้นิดนึงตอนแรกกะว่าประมาณห้าวันจบที่ช้าเพราะว่ามันอุบัติเหตุหลายอย่างคือ เนี่ยงานต่อเติมมันเนาะต่อเติม built-in อะไรพวกนี้นะก็ช่างไฟช่างสีช่างนู่นช่างนี่ช่างประตูช่างกระจกอะไรเต็มไปหมดวุ่นวายมันก็แบบสลับกันทำจุดนู่นจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยบางจุดบางทีทำงานต่อไม่ได้ต้องรอเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ช้าอย่างตรงเนี้ยเนี่ยอ่าเนี่ยพื้นเนี่ย พื้นนี่ก็ต้องรอประมาณสามวันกว่าจะแห้งจุดนี้ก็เลยยังไม่เสร็จเนี่ยต้องรอพื้นเขาแห้งก่อนไม่แล้วพ่นสีไปเดี๋ยวไปเปื้อนพื้นแก้ลำบากอีกจริงๆก็เกือบจะเสร็จแล้วนะเหลือแค่ตรงกลางนิดเดียวเองที่ไล่สีเนี่ยนิดเดียวคิดว่าอีกวันเดียวน่าจะเสร็จแล้วก็พ่นเคลือบแล้วก็จะมาเป็นผนังนี้ผนังนี้ก็เรียบร้อยแล้วไออันนี้ตัว A ก็แอบหายไปนิดนึงเนาะไม่รู้ว่า เขาจะว่าไงจะต้องปรับแก้อะไรอีกหรือเปล่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองให้เขามาดูก่อนที่เห็นในกล้องเนี่ยสีไม่ชั้นๆใช่ไหมแต่ว่าความจริงอะสีมันผมเกลี่ยจนมันเนียนมากเลยนะถ้ามองด้วยตานี่คือแบบมัน smooth แล้วนะ smooth สุดเท่าที่จะทำได้ของสีสเปรย์แล้วเออกำแพงนี้ก็ไม่มีอะไรในกล้องมันดูแบ่งเป็นสีเป็นชั้นๆเนาะอ่าแล้วก็อันนี้อีกหน่อยนึงตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือรอพ่นเคลือบพรุ่งนี้เข้ามาพ่นเคลือบแล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลที่ทำงานช้านี่เลยเห็นไหมคือมันต้องแปะเทปตลอดเลยแล้วก็ต้องคอย protect กันเปื้อนให้เขาแล้วเรื่อง protect เนี่ยคือแบบแทบจะทำวันต่อวันเลยเพราะแบบพอเรามันเป็นฝุ่นเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรื้อแล้วก็ทำความสะอาดใหม่หมดแล้วผมก็ต้องมานั่งแปะเทปทำอะไรใหม่เมื่อเสียเวลาตรงนี้มากๆเลยเนี่ยพวกเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยจริงๆสองสองวันแรกอะก็คือปูทิ้งไว้เลยนะแล้วก็วางสีไว้เกลื่อนกลาดคือคือบริเวณที่เราทำงานนะนะผมก็วางสีไว้เกลื่อนกลาดเลยเนี่ยแต่รู้สึกจะวันที่สองนั่นแหละก็มีคอมเมนต์มาว่าให้ช่วยเก็บให้เรียบร้อยหน่อยเพราะว่ามันเป็นฝุ่นสีมันเปื้อนเวลาคนเดินไปคนเดินมานะเออก็เลยต้องเนี่ยเคลียร์เก็บไว้เป็นที่เป็นทางให้เขาแล้วก็เว้นที่ไว้ให้เขาเดินซึ่งจริงๆอยากจะบอกอย่างนึงว่า ก็ตรงนี้เป็นพื้นที่ทำงานผมไงไม่รู้จะเดินไปเดินมาทำไม ไม่ไปเดินตรงอื่นนะโอเคก็เนี่ยไม่มีอะไรละงานนี้ใกล้เสร็จแล้วแหละนี่นะภาพรวมนี่ ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีอะไรอุบัติเหตุก็คือแบบผนังโอเคสีโอเคทุกอย่างโอเคก็คือน่าจะพ่นเคลือบจบพรุ่งนี้แหละถ้าไม่จบพรุ่งนี้ก็ต้องยืดอีกวันนึงอ๋อเมื่อยอ่ะเนี่ย เออเนี่ยมีแค่ตัว A เนี่ย เมื่อกี้ส่งรูปให้เขาดูก็มีคอมเมนต์ว่าเหมือนมันดูหายหายไปหน่อยแต่ผมว่ามันโอเคนะคือแบบถ้ามันชัดไปบางทีก็ดูจงใจเกินเออก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่พรุ่งนี้ไปวันนี้มูฟดีกว่าเก็บของกลับบ้าน อ่า โอเควันนี้เข้าหน้างานมาวันที่ห้าพอดีตามกำหนดการของเรา เสร็จเรียบร้อยทุกผนังนะ แก้ตัว A นี่อยู่หลายรอบเพราะว่าสีมันไม่ได้แก้จนตอนนี้ลูกค้าโอเคแล้วเรียบร้อยตรงสีเขียวๆเนาะตอนแรกมันจมไปกับ background ไปหน่อยแก้ให้มันเป็นน้ำเงินขึ้นมานิดนึงฟ้านิดนึงก็ชัดแล้ว แล้วก็ ผมมาแอบมีติดใจตรงนี้นิดนึงมันมันไม่ค่อยเนียนซึ่งจะเนียนกว่านี้มันก็ไม่ได้แล้วเพราะเฉดมันเฉดมันไม่ได้ผมว่าถ้าเกิดเป็นสีเดียวกับพื้นอะโอเคเนาะน้ำเงินมาใช่ไหมแล้วก็เส้นนี้ก็เป็นเขียวไปเลยอะน่าจะสวย แต่ <laughs> ไม่อยากเสนอเดี๋ยว วุ่นวายตอนนี้ปัญหาคือผนังนี้ นี่เขาบอกมันโล่งไปเออ ก็อยากจะให้ใส่ตัว A ตรงนี้อีกตัวโอ้โหต้องมาแปะเทปกันพ่นตัว A ตรงนี้อีกตัว แต่ก็ไม่เป็นไรครับถ้าเขาทำจริงๆอ่ะตรงนี้ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเพราะว่าอ่ารอบแรกที่คุยกันคือสรุปแล้วว่าไม่เอาอืมไม่เอาอะไรเพราะว่าตรงนี้มีแค่ตรงนั้นก็เยอะแล้วเออตรงเดี๋ยวตรงเพราะเดี๋ยวตรงข้างหน้าตรงเนี้ยตรงพื้นตรงเนี้ยมันจะมีโซฟา มีอะไรนั่งอีกแต่ว่า เขาก็บอกพอมองมาไกลแล้วมันเห็นมันสีมันเป็นชั้นๆเนี่ยมันไม่สวยก็ถ้ามีตัว A มาหลอกตานิดนึงก็น่าจะโอเคอยู่ ก็ตามนั้นนะครับรอเขาสรุปกันแล้วก็ ค่อยเข้าหน้างานมาทำอีกทีวันไหนไม่รู้วันนี้ก็เตรียมตัวเก็บของกลับบ้าน ถ้าทำเพิ่มค่อยเข้ามาทำใหม่งานนี้เคลือบทุกผนังเลยนะครับเคลือบ ทู เค หมดเลยพ่นสีแล้วเคลือบ ทู เค ป่ะวันนี้กลับบ้านก่อนดีกว่าบ๊ายบาย โยโอเค ฮ่าข้างหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกเนาะว่าเนี่ยตอนแรกเราทำตัว A ฝั่งนี้ใช่ไหมกับสีไล่ gradient ปึ๊บแล้วมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ตอนแรกไม่มีตัว A นะมีแค่ gradient อย่างเดียวเขาบอกมันโล่งไปก็เลยให้ผมเติมตัว A ให้หน่อยจริงตัว A นี่จะบอกว่าทำนานมากเลยนะตอนที่แปะเทปกาวอะที่ดูในคลิปอะนั่นน่ะคือแปะเทปกาวสี่ชั่วโมงนะเพื่อพ่นตัว A แค่เนี้ยมันยากเพราะว่าอะไรเนี่ยไปดูดิเนี่ย เนี่ยมาดูใกล้ๆนะ เนี่ย มันเป็นรอนลงไปเห็นไหม แล้วคือมันต้องแบบแตะให้เข้าไปตามรอนแล้วก็ แต่ละช่องอ่ะมันต้องมองแล้วแบบเป็นตัว A อ่ะต้องเท่ากันอ่ะเห็นไหม โห อันนี้ดูใกล้ๆดูผมไล่สีนะ เนี่ย อ่าเนี่ยดูเห็นไหม นี่น้ำเงินนะข้างข้างล่างนี่น้ำเงินนะ ค่อยๆไล่ขึ้นมาอันนี้เป็นเริ่มเป็นฟ้าแล้ว ฟ้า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 ค่อยๆไล่เป็นเขียวเห็นไหม เฉดมันค่อยๆไล่นะครับแล้วก็ขึ้นไปเป็นเขียว เออ แต่พอเรามองไกลๆผ่านกล้องอ่ะมันดูเป็นชั้นๆไปหน่อยเขาก็เลยให้ทำตัว A โอ้ยครับนู่นนะนู่นก็เรียบร้อยไม่มีอะไรเออนี่เป็นอย่างนี้ภาพรวม อ๋อ นี่ภาพรวมเป็นอย่างนี้ ตรงนี้มีแลบไปหน่อยนึงเห็นไหมจะลิงก์กันหมด เป็น slope ลงมา โค้งไปข้างหน้านี่ปั๊บนี่ โอ้ใช้เวลาทำทั้งหมดหกวัน ก็จากที่คิดไว้ห้าวันใช่ไหมก็มีเพิ่มตัว A นี้ก็คือเพิ่มอีกวันหนึ่งโอเค เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงเรียบร้อยหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วคลิปนี้คงจะลากันไปที่ตรงนี้แหละครับก็งานนี้อาจจะไม่ใช่ graffiti เต็มตัวแต่ว่าก็ใช้สเปรย์ทั้งหมดเนาะใช้การไล่สีแบบ graffiti โหยากชิบหายเลยไว้เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปที่ตรงนี้แล้วกันสำหรับคนที่สนใจเหมือนเดิมก็สอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้ ส่งรายละเอียดงานเข้ามาขนาดเท่าไหร่หน้างานอยู่ที่ไหนต้องการงานรูปแบบอะไรยังไงความยากง่ายแค่ไหนเนาะราคาก็ขึ้นอยู่กับขนาดแล้วความยากง่ายระยะทางเนาะหรือว่าใครสงสัยเทคนิคอะไรตรงไหนก็ถามผมได้ผมยินดีที่จะแนะนำให้หมดเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปต่อไปผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือจะพาไปทำงานที่ไหนจริงๆจะบอกว่าพรุ่งนี้ก็มีอีกงานหนึ่งเป็นงานทำโลโก้แล้วก็ต้องไปตัดสติกเกอร์เป็นบล็อกเพื่อจะพ่นเป็นโลโก้มันมีไล่สีมีอะไรอีกโหงานยากอีกแล้วเออแต่เงินดีโอเคก็ same same อ่ะโอเคไปครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย